ยามถาม บ่ายโมง 42 นาที นะคะอยู่ภพสุภะ จดก่อนจดก่อน สุภะมีดาวอาทิตย์อยู่จดไว้บวก ภพสุภะ ตามดาวเจ้าเรือนไปหาดาวลอยนะคะโยงภพเป็นภพที่สอง ตนุ ไม่ได้เว้นที่
ถูกต้อง
ดาว เจ้าเรือนของภพสุภะคือดาวศุกร์ ลอยอยู่ภพตนุ นะคะดาวศุกร์ดาวเงินนะ ตนุ เสียทั้งคู่เลย
มรณะ
มรณะอีก เดี๋ยวก่อนนะ ได้เราได้สองภพแล้วนะ ภพสุภะ ภพตนุเดี๋ยวหมิวจะอธิบายให้ฟังว่าจุดไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเราจะไม่ไปยุ่งนะคะแต่มันเห็นชัดเจนมากเลยนะถามเรื่องอะไรเรื่องนั้นมันจะขึ้น ต่อไป อันนี้สำหรับคนใหม่เลยนะคะที่ไม่ได้ดูคลิป ดาวเจ้าเรือนตนุ ลอยอยู่ภพไหน ภพนั้นเป็นภพที่สามเราโยงแค่สามภพนะคะไม่ต้องไปต่อนะ มรณะ
จำสีเลย
มา ต่อ ได้คืนไหม ได้คืนไหม นี่ เพื่อนนัดคืนเงินได้คืนไหม มันชักไม่นานตั้งแต่
มรณะกับอาทิตย์
อันนะสุภะตนุมรณะ นะคะเรามาถอดดาวกันจริงๆการถอดดาวเนี่ย มิวเวลามิวสอนเนี่ยมิวสอนถอดทุกตัวนะคะแต่ถ้าเราลงสนามจริงพยากรณ์ให้รูปดวงเราไม่จำเป็นต้องถอดทุกตัวถ้าดาวไหนดีไม่ต้องไปยุ่งนะคะไม่ต้องไปยุ่งของเขา สีน้ำเงินชัดเลย ดูนะคะมิวจะค่อยๆไปนะ ดาวอาทิตย์ อยู่ในภพสุภะเราลองถอดดูซิว่ามาจากไหน มาจากไหนนั่นหมายความว่า เขาเป็นดาวเจ้าเรือนของภพไหนนะคะดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนของวินาศนะคะวินาศเลย วินาศ เห็นไหมคะ ดาว อันนี้ภพที่หนึ่งนะภพที่หนึ่งภพที่สองอันนี้ภพที่สามเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มีบทบาท ดาวอาทิตย์มาจาก วินาศเพราะดาวอาทิตย์ครองเรือนวินาศเอ้ยครองภพวินาศอยู่ นะคะดาวพฤหัส เราจะถอดดาวแค่ step เดียว step ที่หนึ่งนะคะ step ที่สองเราจะไม่ถอดแล้วนะคะ ดาวพฤหัสมาจากภพ ปัตตนิ พันธุ นี่ใจดีเขาเอง ปัตตนิ เห็นไหมคะเข้าใจเนาะ ดาวพฤหัส เขาครองภพปัตตนิเราถอดมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวนั้นๆนะคะ ปัตตนิ พันธุบวกพันธุ ปัตตนิมีราหูนะ ดาวของ step ที่สองไม่ต้องถอดแล้วนะคะถอดแค่ step แรก step เดียว ดาวศุกร์ มาจากกดุมภะ สุภะ ดาวศุกร์ดาวเงิน ดาวศุกร์มาจากกดุมภะ กดุมภะ
สุภาพ ครับ
กดุมภะ
สุภาพ
สุภะ ชัดเจนมากเลยเนาะ เนาะ คือชัดเจนมากที่ว่า เขาถามเรื่องว่าจะคืนเงินไหมอ่ะดาวถ้าดาวศุกร์มันอยู่กดุมภะแบบเนี้ยมันเหมือนแบบว่า มัน ยืมไปเยอะไหมถามเขาหน่อยสิ ดาวพุธ อ่านดูนะคะอันนี้เกี่ยวข้อง
อาจารย์ถามเข้ากล้องได้เลย
เขายืมไปเยอะไหม ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะมีข้ออ้างเนาะเพราะว่าดาวพุธอะเวลามันอยู่ในภพมรณะเนี่ยเขาเรียกว่า ตอแหล
อืม
ก็คือจะแบบ คือหาวิธีพูดให้เราใจอ่อน เพราะว่า ไม่ต้องตัวนะ
ยืมไป25,000ครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ถ้าได้คืนก็ไม่หมดหรอก ดูสิเดี๋ยวนะเอาต่อ ดาวพุธ ดาวพุธมาจาก ตนุกัมมะ มาจากตนุกัมมะ วิชายามพรายกระซิบอ่ะ หัวใจสำคัญถ้าถอดดาวเก่งๆนะถอดเล่าเรื่องราวเก่งๆนะจะแม่นมาก คู่ดาวเนี่ยอ่านคือแทบจะไม่ต้องไปแตะคู่ดาวเลยอ่านแค่ดาวตรงตัวพอเราเห็นดาวเสียใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยโหเรา สุภะตนุมรณะ เราเห็นดาวเสียเรารู้เลยดาวเพราะว่าเขาถามเรื่องเงินถูกไหมเราดูดาวศุกร์ได้เลยเพราะดาวศุกร์คือดาวเงินแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวทุกคนต้องทำการบ้านนะคะคืออ่านความหมายภพความหมายดาวนะคะ ดูซิว่าจะได้คืนไหม แต่ไม่น่าจะได้คืนนะ อันนี้น่าจะแบบว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บก็อ้างนู่นอ้างนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าจะให้ก็คงจะให้นิดหน่อยไม่หมดอ่ะคิดว่า ดีไม่ดีดีไม่ดีการคุยกันครั้งเนี้ย น่าจะอ้างนู่นอ้างนี่เพราะว่าดาวพุธเนี่ยถ้าไม่อยู่ในภพมรณะเนี่ย ดาวพุธเนี่ย ถ้าอยู่ในภพอรินะคะ มันจะเหมือนกับ พูด เหมือนคนชอบเมาส์ชอบนินทาคนนะคะลองตีความหมายนะถ้าดาวพุธในภพมรณะจะเป็นคนที่ชอบ เหมือนด่าคนลับหลังหรือถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านอ่ะถ้าดาวพุธอยู่ในมรณะมันเหมือนพวกคนตอแหลอ่ะเหมือนคนอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยู่ในภพวินาศอ่ะ มันจะเป็นพวกเหมือนอีคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหาพวกเราแล้วแบบมันหลอกเงินพวกเราอะค่ะหลอกให้พวกเราเสียหายอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะว่าวันนี้ถ้าเจอเขาแล้วเนี่ยเขาจะอ้างเรื่องอะไร นะคะจะอ้างเรื่องอะไร แต่อ้างแน่นอน ดีไม่ดีไม่คืนด้วย นะคะดีไม่ดีไม่คืนด้วย
อาจารย์ครับสุภะที่โผล่มาในยามเนี่ยเป็นคนที่ให้ยืมมาเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ชายด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นผู้ใหญ่กว่าไหม ใช่ไหม เขาอายุน้อยกว่าเราไหมคะ เนี่ยมันขึ้นทั้งสองอันเลยเนี่ยคือแบบอันนี้คือตนุก็คือตัวตนของเขาเหมือนเจ้าชะตาเหมือนตัวเองอะอายุมากกว่า
อืม
เพราะว่าสุภาพเป็นคนอายุมากกว่าผู้ชายที่ถามผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงปะ
ผู้หญิง
ลูกเป็นผู้หญิง
น่าจะผู้หญิงนะ
ผู้หญิงใช่ไหมคะ เนี่ยไม่รู้อ่ะมันมีใครที่อายุมากกว่าลองอธิบายสิ นี่ อยากรู้เพราะว่าเราต้องแกะ
อ๋อ วีรพลอ่ะเป็นผู้ชายปะ
วิ
เนี่ยมันคือในยามถามเนี่ย
เป็นลูกพระเป็นลูกพระ
อ๋อเป็นลูกพระเหรอครับ
ผู้ชายผู้ชาย
ในยามถามเนี่ยเหมือนคนที่ให้ยืมเป็นผู้ชายนะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย พระครับพระ
วีรพลพระค่ะพระ
แล้ว
พระ
ถ้าเป็นพระอุ้ย
ท่านเป็นพระ
หลวงพี่
<laughs> สุภาตนุ
ไม่ได้คืน
อ๋อ
เนี่ยแต่สุภาพเนี่ยคือสิ่งก็คือพระไงหลวงพี่
อ่า พระ
หลวงพี่ใจดีอ่ะ
อืม
คือเหมือนปัตตนิพันธุคือแบบโอเคแบบ เมตตาให้ไปก่อนอะไรเงี้ย
สุภา เป็นพระ
นะคะกดุมภะสุภะ หลวงพี่หนูว่าหลวงพี่ไม่ได้คืน
อย่างอันนี้ตนุเนี่ยนับเป็นตัวของคนถามหรือว่าคนที่ถูกถามถึงอะคะ
ตนุ ที่อธิบายให้ฟังอย่างนึงนะคะเวลาเราพยากรณ์ถ้าชนตนุ ส่วนใหญ่จะแม่น
อืม
เพราะอะไรป่ะชนตัวเจ้าชะตา
อืม
ทีเนี้ยสุภะเนี่ย หมิวที่บอกว่าเวลาพยากรณ์น่ะเราต้องคุยกับลูกดวงอย่างเนี้ย หลวงพี่เป็นพระใช่ไหมคะสุภะนี่คือพระ ดาวพิษผู้ชายถอดเราถอดกันนะฝึกถอด เพราะว่า step แรกเนี่ยเราสามารถถอดดาวได้หมดแต่พอมา step ที่สองเนี่ยเราอ่านดาวคู่ ปัตตนิราหูก็เหมือนแบบสนิท
อืมอื
กันใช่ไหมคะ
ม
อืม
นะน่าจะ
อืม
อาจจะสนิทกันแล้วแบบว่าเชื่อใจกันนะคะ
อืม
เลยให้ขอยืมนะ
อืม
เนี่ยอ่านปัตตนิราหูอ่านดาวคู่ภพนะคะ เห็นไหมคะ
ดาวห้าเขา
จ้ะ
เขาเป็นพระด้วยกันหรือเปล่าครับคนที่ให้ยืมครับ
ต้องถามสิ
เพราะหนึ่งกับห้าเนาะ
ใช่เพราะว่าตนุห้า
เป็นดาวผู้ชาย
ต้องถามหลวงพี่ ถามพี่หมิวไม่รู้ได้ไงล่ะ เราก็อ่านได้ ว่าเป็น
เหมือนท่านหายไปแล้ว <laughs> ท่านมาตอบเลยอะ
หลวงพี่ตอบหน่อยหลวงพี่ต้องตอบเพราะว่าการพยากรณ์การดูดวงเนี่ยมันต้องขุมมันของมาต่อไปถามมาต่อไปน้องมันเนาะ
<laughs> อยากรู้อ่ะ ใช่ไม่รู้
อืม
เห็นไหมคะ มันชัดเจนค่อนข้างชัดเจนนะคะหนึ่งอาจจะมาชักแม่น้ำทั้งแปด ขอเวลาเลื่อนไปอีกหน่อย
เป็นคฤหัสถ์
พฤหัส
นะ
คฤหัสถ์
เป็นพระฆราวาส
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับหลวงพี่ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะหลวงพี่ผู้ชายมั้ง
ผู้ชายครับผู้ชาย
เพราะว่ามันเป็นดาว
ผู้ชายดาวห้า
ดาวห้า
พฤหัสอะ
ดาวห้า
เป็นดาวห้า
ถูกแล้วค่ะตรงนี้เป็นผู้ชาย
ญาติหรือเปล่าครับ
แต่มันก็แปลว่าธนูเขาไม่มีเงินด้วยไหมคะ
เป็นญาติปะญาติพันธุญาติก็ได้นะ
เป็นญาติหรือเปล่าครับปัตตนิพันธุ
ถ้าไม่ญาติก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนไว้ใจแล้วสนิท มีความเมตตาให้เพราะพันธุเนี้ย
อืม
เปรียบคนในครอบครัวอะไร
เป็น มีความหมายเป็นทั้งคนในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องนะคะหรือ เป็นความรู้สึกได้พันธุคือจิตใจ นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะได้เรียนกัน
อืม
นะคะ
แล้วก็มีคำถามครับ เขาถามว่าตอนเลือกเวลาที่จะต่อใช้เวลาคนถามหรือใช้เวลาที่เราเห็น
ใช้เวลาของเจ้าชะตาถามสิสมมติว่าเขาถามมาในไลน์ใช่ไหมคะคำถามนั้นเอาเวลามันจะขึ้นแล้วก็ใช้เวลานั้นเลยแล้วเราจะมาดูสมมติเขาถามเรามาบ่ายโมงเราจะมาตอบสัก5
อืม
โมงเย็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอาเวลาตรงนั้นนะคะต้องเวลาที่เจ้าชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชายามพรายกระซิบเราต้องบอกกับลูกดวงเราเลยนะคะ ต้องเจาะจงเรื่องนั้นๆต้องถามมาต่อไปอย่างเนี้ยเขาจะคืนเงินไหม ขึ้นมา ไม่คืน
เป็น
ทำไมไม่คืน
อืม
มันก็ชักแม่น้ำทั้งแปดมา
ก็เป็น พันธุเลย
แต่พันธุอันเนี้ยมันได้สองอย่างนะคะเป็นญาติของหลวงพี่ก็ได้
เป็น
เป็นความเมตตาของแต่น่าจะเมตตามากกว่าเพราะมีราหูอะ
ต่อมา
เป็นรุ่นพี่ที่สนิทครับ
ต่อมาค่ะเป็นรุ่นพี่
เป็นพี่สนิท
รุ่นพี่ที่สนิท
รุ่นพี่ที่สนิท
เขาเรีย
พันธุเลยแหละ
กว่าพันธุ
ใช่เลย
รุ่นพี่
คนที่คบกันมากกว่าสหัชชะมากกว่าสหัช
อืม อืม
มากกว่าสหัชชะจะมาเป็นพันธุ ไม่ใช่คนสนิทกันนั่นแหละเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวแบบ
แต่อย่างนี้ ก็
คือก็ มันจริงๆราหูเนี่ยเขา
คู่ครองกันเหรอ
เป็นคนใจใหญ่นะราหูอะ
อย่างอันนี้แทนตัวของคนที่ยืมไปถูกไหมคะถ้าเขาเป็นละ
หลวงพี่
อ๋อ อ๋อ
ในปัตตานีเนี่ย
อืม
คืออ่านคู่อ่ะอ่านดาวคู่อ่ะ
ค่ะ
หลวงพี่ที่ให้ไปเนี่ยน่าจะเป็นการแบบว่าพิเศษเมตตาพิเศษพอคบกันมากกว่าเพื่อน เพราะถ้ามากกว่าสหัชชะคือเพื่อนใช่ไหมถ้าคบกันสนิทมากมันจะเป็นพันธุแล้วกับปัตตานิ พันธุกับปัตตานิ
นี่ถามแล้วคือไม่ได้คืนใช่ไหม
คุณขวัญชัยถามว่าจากเคสนี้คือไม่ได้คืนใช่ไหมครับ
เคสนี้น่า การนัดครั้งนี้น่าจะยังไม่ได้คืนเขาอาจจะแบบว่า ยืดเวลาออกไป นะคะ ยืดเวลาออกไปแต่การยืดเวลาครั้งนี้หมิวมองว่า เขาก็ชักแม่น้ำทั้งห้าของเขาว่าเขาติดนู่นติดนี่ คืออย่างเงี้ย คือขอยืดเวลาออกไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่อันนี้เราจะมองว่าเขาเองก็ไม่มีตังค์ได้ไหมคะเพราะว่าหกมันเป็นปรับ ในตนุหรือว่าไม่
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้เพราะมันชนตนุกรรมะคือเหมือนเขาเหมือนแบบอ่ะเนี่ยตอนนี้
ผัดไปก่อนไม่มี
เงินเดือนยังไม่ออกสมมติเอ้ยหรือว่า คืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่ายังไม่มีเงินแต่ว่าถึงแต่จะว่าถึงขนาดไม่ได้ไม่ใช่นะอย่าลืมนะต้องตีคำถามให้ออกคำถามคือ รุ่นพี่นัดคืนเงินวันนี้ถูกไหมแค่นัดคืนเงินไม่ใช่หมายความไม่ได้เงินเลย
อืม
ที่หมิวกำลังอธิบายให้ฟังคือ ครั้งนี้นะคะครั้งนี้ครั้งเดียวเขาอาจจะมีข้อ เรียกว่าอะไรนะ
ผัดไปก่อน
อธิบายเรียกว่าอะไรนะผัดไปก่อนขอยืดเวลาไปก่อนนะคะเพราะมันขึ้นมาแล้วนะคะ
ผัดไปก่อน
ทุกคนดูนะคะ สุภะตนุมรณะสุภะเกี่ยวข้องตนุเกี่ยวข้องมรณะเกี่ยวข้อง ดาวอาทิตย์มาจากวินาศวินาศเกี่ยวข้อง วินาศเกี่ยวข้องนะคะดาวพฤหัสมาจากปัตตนิพันธุปัตตนิพันธุเกี่ยวข้องดาวศุกร์
อืม
มาจาก กระดุมพระ มาจากกระดุมพระกระดุมพระสุภะเกี่ยวข้องดาวพุธมาจากตนุกัมมะตนุกัมมะเกี่ยวข้องตนุกัมมะเกี่ยวข้องลาภะไม่เกี่ยวอลิไม่เกี่ยวปุตตะไม่เกี่ยวสัจชะไม่เกี่ยวไม่ต้องไปยุ่ง เอ๊ะวันนี้น้องขวัญชัยถามพี่หมิวมาในไลน์ว่ายังไงนะพี่หมิวลืมพิมพ์มาสิลูก น้องขวัญที่ถามพี่หมิวเมื่อเช้าเนี่ย จุดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเราจะไม่ไปแตะต้องเลย นะคะ
แล้วก็ครับ
แล้วเขาถามต่อ
แล้วก็คุณขวัญชัยเขาถามต่อครับว่าถ้าเคสแบบนี้ครับเราจะแนะนำ ยังไงให้ได้คืนครับ
ไม่ เราจะไม่ได้ใช้คำว่าแนะนำ เราจะต้องบอกเลยว่าคำถามถามว่ารุ่นตีการพยากรณ์ต้องตีคำถามให้ออกเราจะพยากรณ์ให้ตรงกับคำถามนะคะเขาถามว่ารุ่นพี่จะมาคืนเงินจะได้เงินคืนไหม ถ้าตอบว่าใช่ไม่ใช่ต้องตอบว่าไม่ได้ถูกปะ แต่ถามว่าไม่ได้ครั้งนี้คือแค่ครั้งนี้อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้คืนเลยไม่ได้เพราะว่าอย่างที่อธิบายให้ฟังต้องตีคำถามให้ออกถูกไหมคะ คำถามนี้คือถามมาต่อไปถามครั้งนี้ก็คือครั้งนี้ อย่าไปอุ้ยหลวงพี่ไม่ได้เงินคืนหรอกอุ้ยตายห่าแล้ว คุณไม่ได้เงินคืนแน่ ไม่ใช่ นะคะไม่ใช่แค่ครั้งนี้กายไม่ได้คืนครั้งนี้เขาอาจจะมีธุระหรือหนึ่งไม่มีตังค์สอง อาจจะมีเรื่องราวแต่เรื่องราวอันนั้นน่ะมันแฝงไปด้วย อย่างเงี้ย การ คือพูดขอให้กูได้ไปก่อนเหมือนขอไปทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าจะได้เงินคืน 25,000 ไหม ต้องมาถามอีกรอบ เพราะคำถามของหลวงพี่ว่า จะได้เงินคืนไหมจากผู้ชายคนนี้ ถ้าถามแบบนั้นไม่ได้ แต่หลวงพี่ถามว่า รุ่นพี่ จะเอาเงินมาคืนจะได้ไหม
ถามไปที่งัดไว้
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์ยามพรายกระซิบ จุดที่พลาดที่สุดคือตีคำถามไม่ออก เห็นไหมคะ
หลวงพี่บอกว่าดูจากภพน่าจะอ้างว่าธนาคารหยุด
ได้
ได้ไหมครับ
ค่ะหลวงพี่ได้
ได้ไหมได้อืม
อ่า
เป็นไปได้เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้
แล้ว โอเคแล้วก็คุณขวัญชัยถามต่อว่าคนมาถามในเวลาเดียวกันสองคน
อ๋อ
คำตอบที่ได้จากการอ่านยามก็จะไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับ
ต่างกัน ต่างกัน อ่ะสมมุติว่าหลวงพี่ถามว่า ได้เงินคืนไหมอันนี้เรารู้แล้วว่าหลวงพี่ขาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะไม่ใช่หมายความจะไม่ได้เงินจากเขาเลยนะ หนูคิดว่า เขาอาจจะอ้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ให้หลวงพี่เลยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาในการขอไปทีนะคะ
อืม
อ่ะทีนี้น้องขวัญใจถามว่า ถ้าคนมาถามคืออย่างพี่หมิวเนี่ย ความที่ วิชานี้มันอยู่ในสายเลือดเนาะต่อให้ถาม10คำถามในเวลาเดียวกันพี่หมิวก็จะพยากรณ์ได้หมดนะคะแต่สำหรับคนมือใหม่ อาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ถ้าเราใช้เขาตลอดแล้วเก็บสถิติเนี่ย ก็ทำได้แต่มันต้องใช้เวลานะคะพี่หมิวก็8ปีนะคะ การที่เราจะได้ขนาดนี้อ่ะทีนี้ สมมุติว่าถามอะไรดีอะ ในเวลา 13.14 อ่ะสมมติถามว่ากุญแจบ้านหายจะได้คืนไหมสมมุตินะ สุภะตนุมรณะไม่ได้สิ มันต้องเป็นคำถามที่ เป็นเพราะว่าถ้าเราหาของหายเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องถอดดาวสมมติถ้าสมมติ โอเค สมมติถามกุญแจหาย เราจะไม่ถอดดาวแล้วเราจะดูแค่ภพ นะคะ ดูก็แค่ดูแค่ภพนั่นหมายความว่าตนุจะเป็นหน้าบ้านนะคะตนุจะเป็นหน้าบ้าน นะคะสุภะ ตนุมรณะ นะคะถ้าเขาถามว่า กุญแจบ้านหายอยู่ตรงไหน ให้ไปหาตำแหน่งมรณะได้เลยเพราะถ้าคนถามว่าของหายอลิมรณะไม่หายนะคะแต่นอกจากที่ถ้าเป็นวินาศโอกาสหายสูง สมมุติ ไปสมัครงานใหม่มันไม่ว่ะเพราะว่า วิชายามพรายกระซิบเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนอย่างหนึ่งว่า ต้องมีคำถาม
อืม
เพราะ ถ้ามีคำถามปุ๊บถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ภพนั้นจะขึ้นทันที มันอัศจรรย์ตรงนี้ อัศจรรย์มากสมมติถ้าคนถามเรื่องงานส่วนใหญ่กัมมะสัจจะจะขึ้น ถ้าคนถามเรื่องแฟนส่วนใหญ่ปัตตนิ นะคะปัตตนิ อลิอะไรพวกนี้ขึ้น แฟนหนูมีกิ๊กไหมเงี้ยส่วนใหญ่ละเดี๋ยวมาแล้วปัตตนิอลิ ถ้ามีดาว2 3อยู่ใน เดียวกันนะคือชัดเจนมากนะคะ ถามว่าถ้ามีอธิบายแบบนี้จากการขวัญ ถ้าคนถามในเวลาเดียวกันนะคะ เราต้องตีคำถามของ ลูกดวงให้ออกว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรเหมือนอย่างที่หลวงพี่ถามเขาจะคืนเงินไหมกับจะได้เงินคืนไหมคนละคำถามนะ พี่รุ่นพี่จะมาคืนเงินไหมวันนี้ นะกับ ผมจะได้เงินคืนจากคนนี้ไหมมันคนละคำถามนะต้องตีคำถามให้ออกถ้าเราตีคำถามได้ไม่แตกฉานพยากรณ์ผิดแน่นอน เราไม่ต้องแกะเยอะเห็นอะไรทายแบบนั้นอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บเราเห็นพวกนี้โอ้โห โอกาสได้คืนยากแล้วทำไมถึงมันถึงไม่ได้คืนมันก็ต้องอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนู่นอ้างนี่แน่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอถอดดาวมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างดีไม่ดีไม่มีตังค์นะเนี่ย
อื
นะ
ไม่มีเงินมาคืน
มีดีไม่ดี ลูกพี่ของหลวงพี่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย งานอาจจะมีปัญหา งานเขาอาจจะมีปัญหาเพราะว่าตนุกัมมะ
กรรมะกับมรณะ
งานเขาอาจจะมีปัญหาแล้วแบบว่าไม่มีตังค์เพราะว่ามันชนตนุใช่ปะ ตนุกัมมะมรณะอ่านดวงเนี้ย เนี่ยมีคำถามใครอยู่ไหมมีคำถามไหมครับ
ผมอยากถามอย่างหนึ่งเลยอาจารย์
ยังครับ
อาจารย์ถ้าอย่างสมมติว่าตนุ56มันเป็นปักตุนิอาจารย์ก็คือมันจะเป็นในแง่ลบตลอดเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เราพี่หมิวอะวิธีการพยากรณ์ของหมิวนะ คืออ่านดาวตรงตัว ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นี่มันแทนค่าเพศผู้ชายนะ แล้วพออยู่ในภพสุภะเนี่ยเป็นพระนะถูกต้องแล้วนะคะดาวพฤหัส มันดาวพฤหัสเป็นประ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยอย่างเนี้ยจุดสำคัญในการพยากรณ์นะคะพอสุภาพตนุมรณะปุ๊บจุดที่ต้องอ่านคือมรณะ มรณะเราต้องตีเป็นปัญหา ปัญหาจากคำพูดก็คือปัญหาของเขาแหละ ที่เขามาอ้างกับหลวงพี่ได้ว่า ทำไมยังไม่ได้คืนอย่างเงี้ยก็จะอ้างไปเรื่อยแหละ ทีนี้ จุดที่มันชัดเจนเรื่องเงินก็คือดาวศุกร์เป็นดาวเงินเพราะเขาถามเรื่องเงินดาวศุกร์มันก็ขึ้นเห็นไหมคะว่าจะคืนเงินไหมแล้วมันมาจากกระดุมพระสุภะอย่างเงี้ย เราต้องอ่านดาวที่เสียก่อนเลย แล้วพอตนุกรรมะในตัวเขาก็เหมือนเขาก็ไม่มีเงินด้วยล่ะไม่ว่านะ คนมันจะเป็นแบบลักษณะแบบ คนที่ชอบยืมเงินคนอาจจะเป็นลักษณะแบบ ยืมคนนี้ เดือนนี้ยืมคนนู้นมาจ่ายคนนี้อย่างเงี้ย เท่าที่เคยถูกเคยยืมนะเท่าที่เห็นนะ คือจับแพะชนแกะจับแพะชนแกะจนตัวเองไม่มีตังค์อ่ะ แต่แค่ครั้งนี้นะคะการพยากรณ์นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้คืนจากผู้ชายคนนี้นะ